โอเคต่อไปเป็นช่วงถวายคำพยานชีวิตนะคะเอาคำพยานแบบรวมก่อนเนาะ เอาใครรู้สึกว่า ตัวเองสบายกายขึ้น ยกมือขึ้นค่ะ เย้ปรบมือขอบคุณพระเจ้าค่ะ ใครรู้สึกว่ามันเห็นชัดเลยว่าก่อนมาอาจจะมีอาการปวดตึงตอนนี้มันหายแล้วหรืออ่ะใครรู้สึกว่ามัน เมื่อกี้แบบรวมๆเนาะทีนี้ใครแบบเห็นได้ชัดเลยว่าตรงไหนมันดีขึ้นเอายกมือขึ้นค่ะ อู้พี่จุ๋มยกสูงกว่าเพื่อนเลยอ่ะตรงไหนพี่รู้สึกยังไง
เดินคล่องเดินไม่เจ็บแล้ว เจ็บน้อยลง
เจ็บน้อยลงตอนแรกมันเจ็บแล้วก็เดินไม่คล่องทีนี้รู้สึกเบาขึ้นแล้วก็ดีขึ้นแล้วนะปรบมือขอบคุณพระเจ้าค่ะพี่จุ๋มนี่ยกแบบว่าสูงกว่าคนอื่นเลยเนาะเอาใครอีกเมื่อกี้ยกน้องป้อม
ก่อนมา ปวดท้ายทอยค่ะปวดตึงแต่ตอนนี้ดีขึ้นนะ
ขอบคุณพระเจ้า นางก็เหมือนกัน ก่อนนมัสการเนาะก็อย่างที่บอกเป็นตั้งแต่ตอนตื่นเช้าแล้ว ก็หายไปเลยตอนนี้ขอบคุณพระเจ้าเย้ พระเจ้ารักษา อ่ะมีใครอีกคะที่รู้สึก เอาไม่ใช่เรื่องสุขภาพก็ได้อะ เอาใครรู้สึกสบายใจขึ้นยกมือขึ้นค่ะ เย้ เบาสบายใจสบายใจ เอาใครมีขอบคุณพระเจ้าเรื่องอื่นไม่ใช่สุขภาพก็ได้เนาะไม่ใช่ร่างกายก็ได้เอาอย่างอื่นใครรู้สึกว่า พระเจ้าเร้าใจว่าเรื่องนี้พระเจ้าอยากให้เป็นพยานเพื่อถวายเกียรติพระเจ้าเพื่อหนุนใจพี่น้อง อ่ะแม่เป็นอีกรอบไหม ดังๆ
มันสบายใจเลย
ว่าเมื่อคืนเนี่ยนะ
โนบมาโลกนี้ไกลๆมัน
โนบหาเราอะอธิษฐานหา ไอ้ล่มผ้าอยู่มากเราอยาก เราก็เลยขอพระเจ้าว่าให้มันหนีไปทางอื่นเอาลมหนีไปทางอื่นมันก็เลยบอกมาไงเจ้าเนาะ นั่นเห็นบ่ ให้เบาข้างว่าอธิษฐานขอเด้อโนบหาเนี่ยมันจังใดเนาะ ให้เบาข้างใน
มันผ่านนี่กันนี่มึงจะวาง
อยากจะหนีไปอะภาษา
มันไปหาอู้มันมาตรงเหมือนมองเลย
นั่นเห็นไหม
ไปแล้วมันไปหา
ผู้เชื่อใหม่จะเห็นอะไรที่แบบนะผู้เชื่อใหม่เนี่ยเข้าใหม่ปลามันไง มีใครอีกปรบมือขอบคุณพระเจ้าที่เพิ่มความเชื่อให้กับแม่ปิ่นเนาะให้แม่ปิ่นได้เห็นความยิ่งใหญ่ความแสนดีของพระเจ้านะคะ
เขาก็เฮ็ดซอง สบายใจ
อันดับแรกเลยมันสบายใจ
เออสบายที่หายที่ยา
อันนี้คือการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเราเองเนาะในภายในของเรา
นอน
อะ
นอน
ใคร อยากเป็นคำพยานเอาดูเหมือนแม่ขันอยากจะพูด
ยังเนาะ
ยัง
บาลงมันบ่
แม่ขันเป็นจังได
แม่ค้ามันนอนสบาย
หมายความว่า ตั้งแต่มืออาทิตย์ที่แล้วมาแล้วก็กลับเมื่อนี่มันสบายใจถึงนอนหลับสบายเนาะเย้ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
แม่เจียนนอนหลับสบายก็ยังว่า
แม่เขียนก็หลับสบายบอกเย้ ขอบคุณพระเจ้า เอา คนใหม่ๆสดๆไม่ได้มาครั้งแรกหรอกมา นานละแล้วก็มาวันนี้อีกรอบหนึ่งเอา พี่ผอง อ้าวพี่ผองสวยได้วันนี้
ได้ คิดอยู่เมื่อคืนนี่ว่าเอ้ยมื้ออื่นนี่ต้องไปพักผ่อนไปหาพระเจ้าดอก
ว้าว
พระเจ้าก่อนว่าสิได้ไปอีหลีหั่นแหล้วว่าคิดไปคิดมาแล้วมันมื้อเช้ามาแล้วคิดอยากมานะ
ว้า
พระเจ้าอวยพรให้มานะ
ว้าวเอาขอบคุณพระเจ้าค่ะ พี่ผองนี่ก็ เคยต้อนรับพระเยซูมานานแล้วเนาะแต่ว่าเพื่อนยังมีอะไรคาอยู่ แต่ตอนนี้พระเจ้าเอาสิ่งที่มันคาออกไปแล้วเนาะพระเจ้าให้เราชนะฝ่าอุปสรรคมาได้
มาก็เลยมาหา อธิษฐานไว้ว่าสิมาต้องมาให้ได้ก็เลยมา
ว้าวเอาปรบมือขอบคุณพระเจ้าค่ะ เอาคนอื่น
ขอเปลี่ยนนะ
พ่อเพชรน่ะนั่นพ่อเพชรอ่ะเป็นไงอยู่ท่ามกลางสาวๆ ขอโทษด้วยค่ะพ่อเพชรเป็นสามีแม่ขันเด้อ เดี๋ยวทางบ้านสิเข้าใจผิดอันนี้แซวแซวแล้ว
ว่าสิบ่ได้มา
ก็ยังถือว่าอ่านดิ
ตอนแรกว่าเป็นสิบ่ได้มาเพราะว่ารถเสีย แต่ขอบคุณพระเจ้าเนาะ ที่ตอบคำอธิษฐาน
ไป
ให้
ไปกับไป
เออ พระเจ้าให้ซ่อมรถเสร็จทันเวลา แล้วก็ดลใจพ่อเพชรกับแม่ขันให้อยากมาเนาะปรบมือขอบคุณพระเจ้าค่ะนี่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้านะน้ำพระทัยของพระเจ้า เอาคนที่สวยๆนุ่น
พี่นางเดี๋ยวพี่ตุ้นจะแซวว่ายังพูดไทยไม่บ่แข็ง ไทยบ่แข็ง
แม่อยู่ เพื่อได้ยินสำเนียงเจ้าคือไอ้ปิยฉัตร จักวะ ใครรู้จักปิยฉัตร รู้ซื่อปิยฉัตรค่ะ มาจากจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ สำเนียงเหมือนกัน เว้าไทยบ่คล่องเอาเว้าไป
ตั้งแต่พี่นางให้มาตัดหญ้า ตรงพระเจ้าอะก็มีงานเข้ามาตลอดว่าให้มาตัดหญ้าวันนี้ก็มีก็เลยบอกว่าวันนี้จะไปพระเจ้าก่อน
เออ
ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ว้าวหน้าตาสดใส
เจ้าไว้พ่อนะ
พระเจ้าอวยพร พ่อใหญ่หมอนชม มันเห็นดีดีนะเราอะ มันเห็นดีอีหลีแล้วอะ เพราะว่าพ่อใหญ่หมอนเราเคยตัดแล้วก็บ่เห็นดีซ้ำเจ้าเนาะแล้วเราก็เคยเห็นคนอื่นตัดน่ะ ฝีมือเยี่ยมเห็นบ่พระเจ้ารับรองพระเจ้าให้เราไป
พระเจ้าทำงาน
ก็อธิษฐานแล้วกันเนาะถ้าสมมติว่ามีใครจ้างเขาไม่มีเครื่องตัดหญ้าพี่ให้ยืมของโบสถ์ฟรี นะเอา แล้วมาเอากับพ่อใหญ่หมอนเพราะว่าเราไม่ได้เอามาไว้ที่นี่เพราะว่าบางทีก็พ่อใหญ่หมอนก็ไปตัดที่ขี้เกียจให้เขามาเปิดโบสถ์นะก็เลยเอาไว้บ้านพ่อใหญ่หมอนเอาอย่างนี้บอกไว้เลยสมาชิกคริสตจักรใครอยากตัดหญ้า ไม่มีเครื่องตัดหญ้ามายืมของโบสถ์ได้เลยแต่ให้เติมน้ำมันเองเนาะให้เติมน้ำมันเอง และถ้าใครตัดไม่เป็นก็จ้างน้อง จ้างน้องอะไรนะน้องแอร์นะหางานให้น้องแอร์เด้อ ปรบมือขอบคุณพระเจ้าที่เตรียมงานให้น้องแอร์นะมีงานทำนะ น้องแอร์ไปก็เอาน้องป้อม กระเตงไปด้วยก็ได้จะได้ไปดูแลกันไง
ไปกวาดช่วยกัน
ไปกวาดแม่
มีส่วนได้เลยยายพ้องแนะนำว่ายายเอ๊ะเจ้าสิไปยังไกลเดี๋ยวไปนั่งมันปอมไปยังเจ้าสิได้เพิดเพื่อนนะซื่นตาใจกันเลยว่ายายพ้องเป็นคนแนะนำให้มานะ เจ้าสิราบรื่นเลยว่าก็เลยได้โอกาสก็เลยมานำกัน
ว้าวเอาปรบมือขอบคุณพระเจ้าค่ะ เอาใครยังไม่ได้ขอบคุณพระเจ้าพี่เอ๋วกับน้องตุ้ย
แล้วไป
เกี่ยวกับสุขภาพนะคะเมื่อเช้าตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ยเมื่อเช้า
ปวดด้วยกันบอก
มันเป็นซึมซึม เหนื่อยเป็นนิดหน่อยไง แล้วก็อารมณ์เสียกับไอ้ตัวเล็ก
กำลัง
มันเป็นเหมือนกันเนาะมันเป็น
ค่ะ พอ คิดว่าจะไปนั่นได้ไม่เนาะจะมาไม่ได้ ลองตัดสินใจมาแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่า
โล่ง
มันจะโล่ง
ขอบคุณพระเจ้าเอาปรบมือขอบคุณพระเจ้าค่ะ พี่น้องพระเจ้ารู้ว่าเรากำลังเจออะไรอยู่ นะพระเจ้าดูเราอยู่พี่น้องมันเหมือนกับสิ่งที่เราเจอเนี่ยมันมาจากฝั่งตรงกันข้ามแต่ว่าพระเจ้าดูเราอยู่และพระเจ้ายิ่งใหญ่กว่านั้น และพระองค์ก็ดูว่าเราจะตัดสินใจไปหรือจะอยู่นอนต่ออย่างนี้นะ แต่ถ้าเราลุกขึ้นเราก็ชนะใช่ไหมคะมันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจเนาะ